เกี่ยวกับอ้ายกับน้องดอกครับ
สบายดีพี่น้องสบายดี FC เวอร์สุขุทุกคน
แต่ว่าคำสอน
วันนี้มาเด็ดที่ร้านมาซุกเนาะ
มายิบอันนี้เฮซะแล้ว
อันนั้นกวด
มายิบหอยวะ เออมายิบกวดซะแล้วพี่น้อง
น่าจะมาตามสม
สตีฟก็ได้สิตำบักหุ่งกิน
บ้านนั้นมีแต่มันดี อันนั้นอันนี้ไม่ใช่คอยแนะนำนั่นนู่นนี่เบิดทุกอย่าง
เขายิบกวดอยู่เนาะ
แต่ตีเบิดมัน
อ้าวป้าเนี่ยจัง
ทางนี้หันตัวตัว
เธอเป็นอ้ายเธอต้องแนะนำน้อง
อีโด อีลีเลยอีแม่กันสอบกับห้าหัก
หน่อยใจนะคะ
กูหันเฮ็ดหยังที่เดียวบ่ดีบ่ดี
ลูกหลานเนาะเขาจะมาลูกหลานว่าไอ้สุก
เฮ็ดอยู่บ่นี่
เออ พี่น้องมา ตำมันน่ะเนาะเขามายิบกวดแล้วก็เลยเขามาตำมาคุงอยู่ในอันนั้นเพื่อนไอ้สุก
ได้ยิบอยู่บ่
บ่ได้ยิบมีแต่ถือซื่อๆเนาะ แต่ว่าเขายิบบ่งามบ่ได้ยิบซ้ำมีแต่ถือแล้วก็มาสางกิน <laughs> ปลาแดกปรุงด้วยสตีบกะปินี่ได้ตีบ่บ่
เอาเดี๋ยว ก็มาถามเขาสิ
เด้
ทางสุกบ่
บ่ทันทาง ไอ้สุก ไอ้สุก ปลาแดกปรุงจะเบิดหรอบ่ มักนาวจะก็บ่มี เออเดี๋ยวสิย่างไปเอา ตูบวาวน้อยพี่น้องจะเป็นงามแหน่ ป้าชะอาฮักก็เห็นเนาะเพราะแต่เพิ่นเฮ็ดแบบนี่ ฟูมีวอนยาก เลิศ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  มาเอาบักนาวพี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็ยิบกวดเนาะ อีดะอีดะอีดะ ตีบ่มีดอกปลาแดกปรุงเนาะใส่ปลาแดกดิบเอา แม่นบ่เสียงโดดเสือบ้านพอดีมากพอดีเป๊ะเลยเนาะ สั่งในวันเสือกระปุ่นพี่น้องเอ้ย อ่ะ บ่ <laughs> ฮันเดเอามากอกน้ำ
ใส่มะกอกลงไป เสียบไว้มะกอกเกลือ
ใช้น้อยหนึ่งยันสม เจ้าบังหน้าเจ้าบักกอกเจ้าประเด่นให้
มันผสมมาเรียนมา อามคือมักเด่นกัดทูอ่ะขวดเกี้ยวอะไรบอกก็
กินได้ทุกอย่างเนาะร้านนี้
ต่างทูอดกูว่ามีคือมักเด่นนั่น
หอมไป
เอามันมาเฮ็ดหยังมื้อน่ะบางเสาร์ มาเมื่อบางเช้าเอามันมา
อ้าวมีปลาแดกมีปลาแดกเสียบป่ะนี่
ใส่กะปิเอา
มีบ่เขามีบ่
บ่ เพื่อนอีบ๊อบมันกอแจงก็มาเอาแต่ประเดกตั้งแต่แซ่บประเดกก็
ปกติปลาแดกเส้นเราคือบ่ขาด
มันเบิดเด้ซะ
เบิดเลย
คิดบ่ออกก็มีแต่ตำบักหุ่งคอนเทนต์คิดหยังบ่ออกก็มีแต่ตำบักหุ่ง
มักสมบัติ ใส่ที่ละ
ได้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  ได้แปดคู่
โอ้โห หา ก็ได้
อืม ไอเช่นกำลังถือกระปุ่นมาให้นะพี่น้องกัน แซ่บนะผสมแซ่บกอกอ่ะ
มีสองสาม เฮ็ดแต่ดอกผีอันนี้
ไม่เท่าสิกินได้อยู่บ่เด้
ที่จ้า
อ้าวคือใส่สมแท้
ผสมเสีย หวานกว่าน้ำตาลเป็นบวงพอ
มันกองก็กลืนน้ำลายเนาะพี่น้อง
ผมไปหน่อยนึงพอดีแล้วบ่เผ็ด ลายที่บ่ได้เผ็ดขนาดนี้
บ่เคยตำลายแบบนี้จักเทื่อเนาะ
เป็นตาแซ่บ ไปทางไหนเนาะแนวนี้
ตำบักหุ่งบ่ได้ไหมคะก็ <laughs> หนายื้อหมดนั้น
อยากเข้าตาเลย แต่มาคุมคือเก่าพี่น้องเอ้
เว้าเรื่องตำส้มกินคนเดียวสองคนก็บ่ได้แซ่บเลย
กินได้นะเด้อ
เวลากูอยู่ผู้เดียวกูบ่ได้คิดสรรหาแนวกินส้มได้ คันบ่อยู่ได้หลายคนมันกินแซ่บ หอมเนาะ มันหอมพี่น้องเอ้ย
เสียงปวดเคี้ยงแห้งเลย
ซิมเลย
คือเพชรนะ เนาะเพชรอะไรนะ
แล้วไปแดกอีก
ไป ไปข้างๆกู พ่อบอก ใส่น้ำตาลน้ำตาลนั่นหน่อย
แซ่บเลยนะ แล้วนะพี่น้อง
เพชรเนี่ย กูใส่น้ำตาลแล้วนะ มะขามมาบ่ได้ใส่เนาะ
เอาทอกทอก
ชิมจนอิ่มเลย
ขนาดซีมซื่อๆยังเผ็ด
เผ็ดซองก็ยังวะ เผ็ดอะไรเฮ้ย
เผ็ดช่องตาดบ่วะ เผ็ดช่อง
เอาซองเอาซองเอามา
ความประตำได้พี่น้องเอ้ยจะเผ็ดสองจาน
เคยทำกุ้งไว้เป็นจักเสือ
เราตำบะแดกให้นะต้องเผ็ดเป็นเผ็ด ป้าดพี่น้องมาเด้อจะตำมะฮุงเด้อพี่น้องเด้อกู ไปเสิร์ฟนะซาตีบเสิร์ฟ
เป็ดอันนี้
แล้วแล้วสิอย่างยัง
ใส่กระปุ่น
ตำมะฮุงยุบกระปุน
บ่กินได้บ่
โอ้ยแล้วเป็นแบบ
คุณเฮ็ดเหียใส่กระปุก
อ้าวคุณเอามาเบิดดูมันบุก
นี่เด้กินเบิดบ่
โอ้ยแม่มันตั้ง
เอามาเลยพัดต่างก่อน
เอามาเบิด อยากมูในตู้ฮะ
มามา
เด้อพี่น้อง
กินตำเด้อ กินก่อนอู้คือสิแซ่บเนาะ
ป้ากินตำอยู่ขวดเอออยู่กวดเด้อ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เด็กๆกินบ่กินไหนบ่
แบ่งเข้าในตี
คนเรากำลัง ยิบกวาดอยู่ทางใครจะมา
ยังเด็ดติ๊กต็อก
ใช่แหละมิ้วไปแม่ไปเอาถ้วยมากเลยที่แบ่งให้
กินอยู่บ่
อยากกิน เนี่ย
นี่เรากระแดงมันอยู่ไหน
คุณเด็กเอาไว้ให้สายป่านกับอิ่ม
แถมมาได้อยู่เย็นอยู่ค่ะจุกหน่อยยาไปอย่าง
เอากูได้บ่ได้จัดฟันอีก
ประมาณเมื่อทุกคนทุกคนนั่นแหละ
มาที่ไหน มาเลยพี่น้อง
สบายดี
สบายดีพี่น้องมาเด้อ
กูได้แก่เสียบ่ได้รัดมันแข็ง
มาละ เอาพี่น้องมาสิแบ่งให้
น้ำดีเอาบวมเอาจบ
หลอกเป็นที่รุดเลยครับเดี๋ยว
จอกซีรูดได้หายา จอกซีรูดบ่กินหรอก
มา
มาเด้อพี่น้องสบายดีเด้อกินข้าว
เอ้ยอยู่สาวบ่จ้ะ พูดมาฮะ
ใจยับเป็นที่ไม่เผาเวิร์กหรือว่าใช้แต่พ่อ
คนจะบังกล้องเลยคุณดิ
อย่าบังก็กล้องคน
แม่อยู่ที่นี่ พ่ออ่ะยังไงพ่อเพื่อนเออ
ไปเอาดูเอา
ใส่แล้ว
เอาละ
น้ำปลา
เอาง่ายออกมา
เอาใส่แล้วลูก
พักให้มาเนี่ยจักเส้นกับพูด
ไกลๆแน่
ไปเอาน้ำปลามาใส่จากกันยังไปยัง
ที่เบิร์ดกันอยู่บ่
กินอยู่นอกกูไป
อ่ะกับปุ่น
เอาดู
เอาบ่อิ่มจะมาเอาไหม
เอามาน้ำปลาพี่
ดานิ้วมาพี่ เอานี่
เออลืมเอากระปุก
ให้น้ำบ้าเอาให้ น้ำมาพี่ชู
เอากินมาไม่เผ็ดดูหยุดก่อนหยุดก่อนเลยกูยิบให้ปุ่นอีก
ก็เลย
ถ้าเอากระปุกกันแบบ
ชูเอาน้ำปลาให้มึงนิดหน่อยแน่
เอาตังค์
เอาน้ำปลานิดหน่อยไปเก่านิดหน่อย
เอาละ ไปพ่อ
ป่าใส่ปากแน่
คนออกไหมลูกจะบ่กินนั่น
นั่งอยู่นะ
ใช่ฉัน
ว่าพี่เขาสิบ่เพชร
อร่อย
เพชรจางอีก จางบ่
เหลือ เดี๋ยวกินเพิ่มมา
ให้ถอยกินไหนอยู่ดิ
จะเจอ รู้ว่าไม่ใจหายมันสิแก้มาพี่อะไรเขาบ้างสิบ่เพชร พอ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 
นั่งขอร้ายตัวใจยางสองเจ็ดนั่นนะ
โอ้ยเสียไปเสีย
คุณกินตรงนี้แห้งเลย
โอ้ยตีนจะหันออกไหมลูก
แค่ขอบคุณกระจางเนาะ
ออกก็ได้ลูกใช่หล่ะพ่อใหญ่
เอาบ้างไปละ เอาบ้างหาเลย
มาทำไมหน่อยมึง
เอามานั่งพี่ เอามานั่งพี่ไป
แล้วเอา
นั่งกล้องเลยพี่ไป นั่งกล้อง มาพี่ละ
เอาตรงนั้นถือว่ากินหน่อยนะ
ลาลามาพี่โอ๊ย มานั่งก็เลยค่ะมา
แล้วเขาอยาก
ท่านประธานกินไม่เป็นหรอก ท่านประธานกินปลาละไม่เป็น
หนึ่งสอง มาไหม
โอ้ยขยะมันแหละนั่งนี่
ตีนะ ตีนะ
มียุคเนี่ยครับผม
มันเป็นจะกิน
ได้หรอกมั้ง
น้อง
พวกห้าขึ้นกับตัด
กินได้ กินได้
บ้านนั้นไม่ยังไงเขาบอก
เออนับเขาอีกอาจังหน่อย
เดี๋ยว
ใช่หรอ
เออให้มันเห็นหนามึงเออ เดี๋ยวก็นั่ง
ไปอ่ะ
นั่งนั่งนั่ง
ขนาด
มึงมาจะบ่กินบ่
ไปคุยกันมาแล้ว ไปหมูกุนา
สบายดีพี่น้อง
เขา
สติจ้าอา
เขาเปิดตลาดคนเมือง
เกิดพี่น้องในที่
เฮ้ยมามีมัน
ก็จริงกูไปคนเดียวก็ได้แต่ว่ากูอยากไปแต่ให้มันได้คลิปนะก็ได้ผ่านน้ำมัน
ไปไป
ตลาดคนเดินที่ใช่ปะ
เปิดใหม่
น้ำแดง
น้ำแดง
ไปเดี๋ยวก็มาผมกันไปดิ
ขี่รถพ่วงไปเนาะระวังเนาะ
โอ้ยปวดไปนะก่อนมันนอนดีกว่า
เขาเปิดเขาที่เจ้าหา
อ๋อไม่พาเลยว่าพ่อเดี๋ยวออกมาต้องกัน
อ่า
ไปบ่อย
ยังไง
เอาเข้าไปแล้ว
มาก็ไปรอดิ้นง่าย
ไปหาคอนเทนต์เนี่ย
ว่าเดี๋ยวใจพาพัวค่ะยัง
มาอยากไปฮะมาเว้ยโบพาไปแต่มันติดใจข้าวัว
พันหนึ่งว่าในเบิร์ดเลย
แต่งตัวละล่อ
พันหนึ่งเบิร์ดป่ะคะ
ตั้งแต่หาพัดเบิร์ด
เราได้ฟู
กูกับเบิร์ดถูกใจต้องคืนนี่ก็ได้
หาไปเขามุกนะ
ย่างไปย่างมาซื่อๆเห็นมันมีเตากับย่างเขาหนาหารน้ำเหลือง
ไปนั่งอีเตาแหละ
600,000ถูก
ไปเรียนเรื่อยๆอีเตาค่ะ
ซื้อเงินไป600,000
ป้าจะไม่รู้เลย
ไม่มีหรอก
เมื่อจำขาครัวนี่เป็นม่านถึงจะบ่
เตา
บ่ยอม
แซ่บได้แล้วพี่น้อง
เตาเหรอนี่ตามเดียวเหรอ นี่น้ำเตาปูปลา
ขาครัวสอง เที่ยวละเช้าเดี๋ยวละเช้า
หัวกูจ่าย
เบิดขอบครัว
กูจ่าย
ขาผักรถ
ค่ารถกับมันจ่าย
ค่าผักรถแล้วกูจ่าย
พอดีแค่60
ก็ไปเสียอย่าง
กูไปเสียอย่างมันคือเบิร์ด
บ่ข่อยเรือแต่นี่แหละข่อยไปเทศนี่แหละ
โอ้
เบิร์ดทั้งที่เลย
ขีมยังวะ
กินต่างหากอีก
ขีมซื้อเตอพูดหัว ไปหมด
กูเห็นซูนหายไปกับตา700อันนี้เห็นข่าวใจสลาย
ลุงน้อยเสียหายเงินเสีย
ตอนมันจะว่าอายสัว
ไปขี่รถมาคอยง่วงหาอยู่มันหาบ่เห็น
บ่เห็นบ่
บ่เห็นหรอกคันเห็นเขาก็เอ้ยปากมือสั่น
เขาก็สิว่าโทรศัพท์เนาะ
ตอนนี้เขาก็ไปจัก
กันเนี่ย
เขาจะไปแกะเขาไปจักใส่
อย่างไรคือวิหินสั่น
ย่างกันเนี่ย
เอาไปยังไงแล้ว
เออเสือมีเบอร์โทรยังเขาจะโทรมา
เขาฉลาดหูจักควงเขาก็โทษ
พอดีได้คลิปอีกแล้วเนาะ
เอาไปบริจาคประโยชน์เนาะ
ใครควรจะเอาประเด็นนะ
ก็ยอดเดียวมันอยู่นะ
ไม่ต้องเสีย
กล้อง
เอาเองเขากับบิดเนาะ
เอาหน่อย
แล้วเราไปซื้อ
เพื่อนนายเขาสิเอา
ใส่อีก
เอาอินดี้ไปนับเลย
เขาก็สิอ่านเบอร์ได้เลยเนี่ยใส่
คนมันใครครับเห็นแล้วก็ติดเอาไปใส่
ชอบหน่อยแล้วที่จะหกเลย
เออ ไปดูกันนะ
ถามเขาไปก็มาเนี่ย
หมอกันนาทีนาทีเนาะ เกือบเว้นมือเดียว
มือแต่ว่ามือก็ไป
เว้นมือเดียว
มืออื่นก็เอามันไปนอนมือก็เอามันไปนอนมาเลย
มา
ก็ไปนอน
ต้มบะแซ่บมาพี่น้อง
แซ่บนี้
แซ่บทุกเพชรเนาะ
เพชรจัดเลยเอามันไปอยู่ประเทศนะ
อินดี้เหรอ
อันนั้นอันไหน
ไปอยู่ปะ
พี่น้องเพชรแห้งอะดิ
ไป
ลบอีหุย
เพชรเพชรกูไปแต่งตัวเอากูเอาเพชรก่อน
ผ่านเลยผ่านจะ
สองจานนะพอดีเบิดเคยตำบักคุงร้ายไปจะเถื่อเต็มโคก
น้ำเสียยังแน่นอน
บ่ยากดอกมันหันข้างเบ้าแล้วมซุกก็เศร้าแล้วไปแล้วก็แล้วบัดนี้
แล้วเป็นตัวผัวเลย
ก็บ่ได้เฮ็ดก็อ้างนั่นอ้างนี่แล้วก็แล้วไปบัดก็ได้ว่าได้เฮ็ดหยัง
เนื้อสอบเนาะ ความดีหรือว่า
เพื่อแต่เพื่อแตน
ดีล่ะ วะ
ตาสาวดาว
เพราะแหละอุ่นรถ
น้องดาว
ความดีเลย
เพชร
พี่คลิปเป็นน้องดาวเนี่ยหรอปะ
ยัง
ตอนกินโอเคตอนเช้ากิน
<laughs>